ดีงามเกินคาดกับประโยชน์ของหน่อไม้ฝรั่งสรรพคุณยอดเยี่ยมที่คุณต้องร้องว้าวเมื่อดูวิดีโอคลิปนี้จบครับ หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีครับว่าหน้าตาของหน่อไม้ฝรั่งเป็นยังไง แต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าหน่อไม้ฝรั่งนั้นมีประโยชน์อะไรบ้างต่อสุขภาพ ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งครับ หน่อไม้ฝรั่งนั้นมีประโยชน์ในการบำรุงและเสริมสร้างสุขภาพของลำไส้เป็นอย่างมาก ถ้าหากคุณรับประทานหน่อไม้ฝรั่งเป็นประจำ จะทำให้อุจจาระตกค้างในลำไส้คุณไม่มี และจะทำให้สุขภาพลำไส้ของคุณดูดซึมสารอาหารได้มากยิ่งขึ้น ถือได้ว่าเป็นพืชที่เหมาะกับลำไส้ของเราอย่างแท้จริงครับ ประโยชน์อย่างที่สองครับ สามารถช่วยบำรุงหัวใจได้ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าหน่อไม้ฝรั่งนั้นมีประโยชน์ทางด้านการช่วยเพิ่มเม็ดเลือด โดยเฉพาะเม็ดเลือดแดง ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำจะสามารถช่วยบำรุงหัวใจบำรุงโลหิตได้อีกด้วยครับ ประโยชน์อย่างที่สามครับ หน่อไม้ฝรั่งสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณได้ หลายคนนะครับที่ชื่นชอบการบำรุงผิว คุณอาจจะมองหาอาหารที่ส่งเสริมคุณสมบัติในการบำรุงผิว เราก็อยากจะแนะนำครับ หน่อไม้ฝรั่ง เพราะว่าในหน่อไม้ฝรั่งนั้นมีคอลลาเจนอยู่ด้วย และมีวิตามินอยู่จำนวนมาก ซึ่งสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณทำให้ผิวพรรณของคุณนั้นเปล่งปลั่งสดใส และสามารถช่วยแก้ไขปัญหาผิวหมองคล้ำ เนื่องจากแสงแดดได้อีกด้วยนะครับ เมื่อคุณรับประทานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยๆก็ประมาณสัก สาม ครั้งต่อสัปดาห์ คุณก็จะได้รับประโยชน์ที่กล่าวมาขั้นต้นแล้วครับ ประโยชน์ข้อที่สี่ครับ นั่นก็คือการช่วยบำรุงครรภ์ หลายๆคนนะครับที่เป็นคุณแม่มือใหม่ อยากหาอาหารเสริมที่ราคาย่อมเยาและเหมาะกับตัวคุณ เราก็อยากจะแนะนำนะครับ หน่อไม้ฝรั่ง อาหารประเภทนี้สามารถช่วยดูแลสุขภาพเราได้ เสริมสร้างสุขภาพของเราพร้อม แถมยังมีวิตามินแร่ธาตุและไฟเบอร์ที่เหมาะสำหรับการบำรุงครรภ์ หารับประทานโดยด่วนนะครับ เพราะว่าดีต่อสุขภาพคุณอย่างแท้จริง ประโยชน์อย่างที่ห้าครับ ของหน่อไม้ฝรั่ง นั่นก็คือการที่รับประทานแล้วจะช่วยบำรุงระบบประสาทและสมองให้แข็งแรง หลายๆท่านที่ต้องการบำรุงตอนช่วงกลางวัน หรือตอนเย็นที่จะเสริมสร้างสมองให้กับบุตรหลานหรือคนในวัยทำงาน ก็ขอแนะนำหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เพราะว่าสามารถช่วยบำรุงเสริมสร้างร่างกาย และมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบประสาทและสมอง ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณกระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับ กับข้อมูลเหล่านี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไรกับหน่อไม้ฝรั่ง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ